สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามรับชมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปในช่วงหนึ่งครับพี่น้องครับนะครับวันนี้กลับมาพบพ้อกันอยู่ไฮมันนะครับ ผมไฮอ้อยคือเก่านะครับวันนี้พาพี่น้องมา เบิ่งนะครับ ผม อ้อยนะครับ ที่มีอายุประมาณจักเดือนนะครับ ประมาณปีหนึ่งเนาะ นะครับ เป็นอ้อยประมาณปีหนึ่งครับอยู่กับคุณแม่ทองจันทร์นะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้ามานะครับ เบิ่งอ้อยนะครับ มันงามโพดครับพี่น้องครับ ปีนี้ครับคุณครับมัน นอนละเนระนาดนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ขอนแก่นนะครับ เป็นอ้อยพันธุ์ขอนแก่นนะครับ มีอายุ กะเกือบครบปีแล้วเนาะนะครับ อยู่ที่ประมาณ 8 เดือน 9 เดือนนี่แหละนะครับ ผมจะครบปีแล้วนะครับก็จะได้ตัดแล้วนะครับ เอาไปขายนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาก็ตัดไปแล้วครับนี่ ตัดไปขายแล้วนะครับ โมเมนตัดไปขายเขา เอียงก็ไอเขาตัดไปปลูกไปเฮ็ดพันธุ์ครับตัวนี้เป็นตัดเป็นเฮ็ดพันธุ์นะครับ เพราะว่าเขาได้ขยายนะครับ ขยายในส่วนของ พื้นที่ปลูกนะครับเขาก็เลยเอาแปลงนี้นะครับ เอาไปเฮ็ดพันธุ์นะครับ เอาไปปลูกนะครับ ไปปลูกใหม่ แต่ว่าในส่วนตรงนี้ครับนี่ยังบ่ทันตัดนะครับนี่ครับงามๆเลยครับ นี่นะครับงามๆดึงให้พี่น้องได้เบิ้งนี่ครับนี่อยู่กับคุณแม่ ทองจันทร์นะครับ นี่ อันนี้คือเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเฮาใส่แต่ 4T นะครับ พี่น้องครับ ใช้แต่ 4T นะครับใส่กับ อ้อยนะครับ ใช้โดรนฉีดนะครับสำหรับผู้ใดที่ ติดตามนะครับ ผมในช่องของผมนะครับ ผมก็จะมีนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ในส่วนของอ้อยนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นชาวเกษตรกรนะครับ ที่อยากจะลดต้นทุนนะครับ ในส่วนของการ ปลูกอ้อยนะครับ แล้วก็ลดประหยัดในส่วนของการใช้ปุ๋ยนะครับ นี่นะครับกับพาพี่น้องมาอัปเดตครับ นะครับ มาอัปเดตเบิ้งนะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไปหลายมือเติบนะครับ พี่น้องครับ นะครับ นี่นะครับ ความสูงสูงแห้งครับนี่ครับ สูงแห้ง นะครับ เต็มทีเลยนะครับนี่ นะครับอ้อยงามๆนะครับ ประมาณนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับได้เข้ามาให้มื้อนี้นะครับทักทายพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันนะครับ นะครับ ตอนนี้อ้อยมันงามโพดมันก็เลยนอนเนาะมันก็เลยล่มนะครับ นี่ครับในส่วนนี้ มันงามโพดครับ
ใช่ลูกปั้นบ่จักแหละ
ถือฝนถือหยังแน่นะครับ มันก็เลยล่ม มาประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ผมที่อยากหูเคล็ดลับวิธีการเพิ่มน้ำตาลนะครับ ของอ้อยนะครับ ที่จะไป ช่วยนะครับเสริมสร้างในส่วนของนะครับให้อ้อยมีน้ำตาลมากขึ้นนะครับ ก็คือเราต้องใช้ 4T นะครับเราต้องใช้ 4T กับอะมิโนแบคนะครับอะมิโนแบคนะครับเพื่อเพิ่มน้ำตาลนะครับให้กับต้นอ้อยนะครับให้กับต้นอ้อยนะครับ พี่น้องสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ครับสั่งซื้อได้สำหรับปุ๋ย 4T นะครับปุ๋ย 4T นะครับพี่น้องสามารถสั่งจองได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับรายละเอียดได้นะครับ โทรเข้ามาเลยนะครับ พี่น้องครับ 097-025-0279 นะครับ 097-025-0279 นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ปลูกอ้อย หรือว่าผู้ที่เฮ็ดอ้อยนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับในการปลูกอ้อยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ขอนแก่นครับนะครับ อ้อยกำลังจะถึงรอบปีครับกำลังจะถึงรอบปีนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับเกี่ยวเขาแล้วนะครับเข้ากับสีเดมะตัดนะครับ อันนี้เอาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับนี่น้ำตาลสูงครับน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับบรรยากาศสดๆมื้อนี้นะครับอยู่ไฮอ้อยนะครับทักทายพี่น้องหลายหม่องหลายบอนนั่นแน่ก็แล้วกันนะครับ ผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ในรายการ GP Channel นะครับปะเดี๋ยวถ้าพี่น้องไปยางทัวร์เบิงไฮนะครับ กับคุณแม่ทองจันทร์นะครับ เจ้าของไร่อ้อยในตอนนี้นะครับมื้อนี้เขาก็มีคิวปลูกนะครับไฟปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับไฟปลูกก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศร้อนแห้งนะครับมื้อนี้คุณแม่เขาเปียกเลย <laughs> นะครับผู้ใดที่เป็นชีวิตชาวไร่ก็คือสิเข้าใจกันดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยครับเป็นประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่งทั่วๆไร่จักหน่อยไปนะฮะย่างเบิ่งเรื่อยๆครับนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ 4T ครับสามารถสั่งซื้อของแท้ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อของแท้ได้นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายจากบริษัท A4S นะครับ ปุ๋ย 4T นี่คืออย่างครับเป็นปุ๋ยนะครับใช้นะครับทางใบนะครับ เป็นปุ๋ยนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรของเรานะครับบ่ว่าสิเป็นมันเป็นอ้อยนะครับ เป็นยางพารานะครับลดหนอนลดเพลี้ยนะครับเร่งการเจริญเติบโตนะครับ ให้กับพืชทุกชนิดนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรอีออนนะครับนะฮะเป็นสูตรอีออนนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆครับผสมน้ำนะฮะ1ซองนะฮะผสมน้ำได้800 ลิตรนะครับ1ซอง ผสมน้ำได้800 ลิตร สามารถฉีดพ่นได้ 15 ถึง 20 ไร่นะครับ นี่นะครับกลับมาเบิ่งครับ เดี๋ยวนี้สิได้ตัดเลยครับกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิจูดหรือสิจังใดดีนะครับ ว่าสิจูดหรือสิตัดหรือสิจังใดนะครับ เนี่ยพาพี่น้องเข้ามาตะลุยครับตะลุยนะตะลุยป่าอ้อยนะครับนะครับ ใบหนาครับนี่นะครับ มันงามโพดแล้วครับ พี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ใช้แต่โฟทีนะครับ ประหยัดปุ๋ยได้มาก มากถึงครึ่งต่อครึ่งนะครับ50-50เลยนะครับสำหรับในส่วนของการ ประหยัดปุ๋ยนะครับเพราะว่าปุ๋ยในราคาในช่วงนี้นะครับ โอ้นะครับแพงครับพี่น้องปุ๋ยแพงนะครับเราก็เลยต้องหันมาใส่ โฟที่นะครับก็เป็นปุ๋ยคือกันนั่นแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าเป็นปุ๋ยทางใบนะครับ1ซองเพียง600บาทนะครับ1ซองเพียง600บาทนะครับส่งฟรี นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีได้พี่น้องเด้อนะครับผู้ใดสนจิตสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับ 097-025-0279 นะครับ 097-025-0279 นะครับนะครับตอนนี้ก็คือมาดึงออกนะครับเพื่อที่จะ มาเบิงเนาะ มาเบิง
จ้ามาเบิ่ง
ในส่วนของลำนะครับเพราะตอนนี้ก็จ้างเพื่อนตัด เท่าไหร่นะในราคาตัดในตอนนี้
มัดละ
ร้อยละเท่าไหร่
มัดหนึ่งน่ะ25 ลำ
มัดหนึ่ง25 ลำ มัดหนึ่งนี่จักบาทครับ
3 บาทจ้ะ
3 บาทบ่25 ลำต่อ3 บาท
5 ลำจ้ะ
โอ้25 ลำต่อ3 บาทนะครับนี่นะครับจ้างคนตัดนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เนาะเฮาเฮ็ดเองบ่ได้เพราะว่านี่อยู่จำนวนที่หลายนะครับนี่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่ครับที่อยากจะปลูกอ้อยนะครับที่อยากจะปลูกอ้อย นะครับก็สามารถที่จะมาเบิ่งข้อมูลนะครับรายละเอียด นะครับเพราะว่าเฮาเป็นเกษตรกรตัวจริงเนาะนะครับ
จ้า จ้า
เฮาเฮ็ดเองนะครับผมพี่น้องครับ เฮ็ดเองอะไรก็ ศึกษาวิธีการนะครับดูแล รักษาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงตอน เก็บผลผลิตนะครับตั้งแต่ตอนฮอดตอนตัดตอนยังนะครับพี่น้องครับ นะครับก็บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้ได้มารีวิวนะครับในส่วนของ สวนอ้อยนะครับของคุณแม่ทองจันทร์เพิ่นนะครับหลังจากที่ใส่โฟที่ไปแค่3 ครั้งเท่านั้นเองนะครับใช้โฟที่ไปแค่3 ครั้ง เท่านั้นเองนะครับเข้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับพี่น้องครับ มันในซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคครับลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับลดค่าปุ๋ย ไปได้หลายนะครับพี่น้องครับจากปกตินี่สิเบิดค่าปุ๋ยนี่โอ้เป็นปีละแสนนะครับ ปีนี้เฮาก็ลดต้นทุนได้หลายครับเบิดแค่20,000นะครับ เบิดแค่20,000จากปกติเฮาเบิดเป็นแสนนะครับเฮาเบิด20,000เองนะครับปีนี้นะครับก็ถือว่านะครับลดต้นทุนได้หลายนะครับเกินครึ่งนะครับเกินครึ่ง นะครับก็เลยอยากจะให้พี่น้องมานะครับผม ลองดูนะครับลองดูแล้วก็ลองชมนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับนะครับไม่ลองไม่รู้ นะครับ นี่ครับปลาอ้อยนะครับนี่ หนาครับนี่ถ้าแม่นจูดแม่นเผามานี่อู้หนาตึบเลยนะครับเงาหนึ่งนี่บ่ฮู้ว่าจักเท่าใดต้นนะครับนี่ครับ เงาหนึ่งนี่บ่ฮู้ว่าจักเท่าใดต้นเพราะว่ามันหลายแห้งครับพี่น้องครับ มันหลายแห้ง นะฮะ การแตกกอน้ำตาลนะครับดีนะครับ สำหรับอ้อยนะครับในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรที่หันมาใส่โฟทีนะครับเปิดใจใช้โฟทีนะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะได้ของแท้ครับสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองได้ครับ 097-025-0279 นะครับ 097-025-0279 นะครับรายการ GP Channel นะครับสามารถสั่งซื้อได้ครับบ่ว่าจะเป็นในเพจนะครับใน YouTube นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับกับรายการGP Channel เกษตรกรออนไลน์นะครับให้กับคุณผู้ชมทุกที่ทุกท่านผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณพี่น้องที่สั่งซื้อนะครับปุ๋ย 4T นะครับ ตอนนี้คนใช้เยอะนะครับคนใช้เยอะมากนะครับก็อย่าลืมนะครับผมสั่งซื้อได้ระวังของปลอมแน่ก็แล้วกันครับสั่งซื้อของแท้ต้องมีบัตรนะครับสมาชิก ของ A4S นะครับเข้ากับ นะครับได้เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องนะครับจากบริษัท A4S นะครับสามารถสั่งซื้อได้ นะครับไปเดี๋ยวพาคุณแม่ท่องจันทร์ นะครับมาเบิงนะครับเดี๋ยว ข้างนอกเนาะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ สั่ง นะครับผมสั่งจองในส่วนของ พันธุ์อ้อยครับนี่ครับนะฮะเท่ากับเอาไปขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ นะครับเพื่อที่จะปลูก นะครับเพื่อที่จะปลูกใน ไรใหม่นะครับนะครับ อันนี้ก็คือผุนครับเบิงสวมหัวสูงงาม นะครับ ไปนะครับ
บ่แม่นสิ4 เมตรพู้น
ยาวสูงงามครับนี่ครับขนาดอยู่ข้างนอกนะครับขนาดเข้าไปข้างในนี่ย่างแทบจะบ่ได้เลยย่างที่ย่างเข้าไปบ่หันครับมันต้องดึงอันนั้นออกเนาะ มันต้องดึงใบที่มันเหี่ยวแห้งออกนะครับเนี่ยนะครับ เป็นไร่อ้อยนะครับไร่อ้อย นะครับสั่งซื้อ พันธุ์นี่เขาเอามาจากขอนแก่นเนาะ
จ้าพันธุ์ขอนแก่นมันบ่มีดอก
นะครับ เขาสั่งมาจากขอนแก่นเลย นะครับ
ยาพันธุ์บ่มีดอก
เป็นหยังคือว่าต้องเอาพันธุ์ขอนแก่นเพราะว่าพันธุ์ขอนแก่นนี่มันบ่มีดอกครับ มันบ่มีดอกแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์อื่นมันจะมีดอกนะครับ
น้ำหนักมันใหญ่ แล้วก็มีน้ำหนักกว่าอู่ทองแหน่
ครับแล้วก็น้ำหนักมันก็จะดีกว่า กะขึ้นอยู่กับพื้นที่เนาะพื้นที่
จ้า
นะครับ อันนี้อ้อย พาพี่น้องมาในช่วงของบรรยากาศตอนสายๆนะครับ ตอนสายๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของการปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยว่าการปลูกอ้อยนี่มันปลูกจังไดเนาะ วิธีการปลูกนะครับเท่ากับปลูกอ้อยปลูกหยัง หลายคือกันนะครับปลูกหลายนะฮะ ปลูกหลายปลูกเยอะนะครับปลูก งามๆเลยพี่น้องครับ นี่เอาพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ กับบรรยากาศสดๆแบบนี้ครับ ครับรายการที่นี่ที่เดียวครับ รายการ GP Channel นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโอ้โดนเติบครับ นอกจากมีภารกิจหน้าที่การงานแล้วพี่น้องเนาะนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็บ่ว่ากันนะครับ นี่นะครับ เอานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะคุณแม่เนาะนะครับเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับ
จ้า
พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสั่งซื้อ 4T ครับโทรเข้ามา 097-0250279 นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ